สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นเกม ทายชื่อจังหวัดจากภาพ ทั้งหมด สามสิบ ข้อ สามสิบ คะแนน คลิปนี้มีแรงกิ้งให้เทียบคะแนนด้วยนะครับ ต้องพูดคำตอบออกมาก่อนที่เวลาจะหมดถึงจะนับเป็นหนึ่งคะแนน พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง สามพยางค์คำตอบคือ สิงห์บุรี ข้อที่สอง สองพยางค์คำตอบคือ อ่างทอง ข้อที่สาม สี่พยางค์คำตอบคือ ปราจีนบุรี ข้อที่สี่ สามพยางค์คำตอบคือ ปัตตานี ข้อที่ห้า สามพยางค์คำตอบคือ มุกดาหาร ข้อที่หก สองพยางค์คำตอบคือ สระแก้ว ข้อที่เจ็ด สองพยางค์คำตอบคือ กระบี่ ข้อที่แปด สามพยางค์คำตอบคือ กาฬสินธุ์ ข้อที่เก้า สามพยางค์คำตอบคือ กำแพงเพชร ข้อที่สิบ สามพยางค์คำตอบคือ จันทบุรี ข้อที่สิบเอ็ด สองพยางค์คำตอบคือ สงขลา ข้อที่สิบสอง สองพยางค์ คำตอบคือ ยะลา ข้อที่สิบสาม สี่พยางค์ คำตอบคือ สมุทรสงคราม ข้อที่สิบสี่ สี่พยางค์ คำตอบคือ นครนายก ข้อที่สิบห้า สามพยางค์ คำตอบคือ ศรีสะเกษ ข้อที่สิบหก สามพยางค์ คำตอบคือ พัทลุง ข้อที่สิบเจ็ด สามพยางค์ คำตอบคือ ชัยภูมิ ข้อที่สิบแปด สามพยางค์ คำตอบคือ บุรีรัมย์ ข้อที่สิบเก้า สี่พยางค์ คำตอบคือ นครสวรรค์ ข้อที่ยี่สิบ สามพยางค์ คำตอบคือ แม่ฮ่องสอน ข้อที่ยี่สิบเอ็ด สามพยางค์ คำตอบคือ เพชรบุรี ข้อที่ยี่สิบสอง หนึ่งพยางค์ คำตอบก็คือ จังหวัดตาก ข้อที่ยี่สิบสาม สองพยางค์ คำตอบคือ ภูเก็ต ข้อที่ยี่สิบสี่ สามพยางค์ คำตอบคือ ชลบุรี ข้อที่ยี่สิบห้า สี่พยางค์ คำตอบคือ หนองบัวลำพู ข้อที่ ยี่สิบหก สามพยางค์ คำตอบคือ สิงห์บุรี ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด สี่พยางค์ คำตอบคือ นครพนม ข้อที่ ยี่สิบแปด หนึ่งพยางค์ คำตอบคือ น่าน ข้อที่ ยี่สิบเก้า สองพยางค์ คำตอบคือ ร้อยเอ็ด ข้อที่ สามสิบ สองพยางค์ คำตอบคือ พังงา ครบแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ